หากบมาพอปลาคอนจ้ะพี่น้อง คอนอีหลีเลย พอได้ถอดบ่เดี๋ยวให้เบาสวีทปลาสาวเบิ่งจ้ะ มาเถอะแหลกยังบ่ทันบกมารอบนี้โอ้ยบกหมดเลยจ้ะ แต่เบิ่ง เพิ่นสิขอนหอดใส่ ก็สิขอนอยู่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง บวกใหญ่เพิ่น สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนค่ะพบปอกันมื้อนี้กะ ประมาณหาโมงถึงเที่ยงค่ะพี่น้อง พาพี่น้องลงทงลงทามารอหากบคือเก่าแหละจ้ะ ก็ลองไปลุ้นเบิ่งค่ะว่ามื้อนี้สิมานส่ำใดอันนี้อยู่เลาะบ้านอีหลีเด้อค่ะฝนนวลบ้านเฮา หามาทางวีออกบ้านค่ะ ตัวนี้มาเห็นมันมีน้ำแต่กี่น้ำหลาย ขึ้นมาเบิ่งอีกเทื่อนึงคอนล่ะ <laughs> มา อ้ายโซโล่เลยเจ้า ก่อนอีหลีได้นี่
อู้ย หลายบ่
<laughs> คือสิบ่ค่อยหลาย
อู้นกกินหมดบ่
เปิ้นห้อยจกห้อยจกเนาะ
ห้อยกบนะ
ห้อยจก
บ่
<laughs> ห้อยนกจกบ่
อู้ ตัวใหญ่อยู่เว้ย
เอากระตามาใส่เป็นหยังเพิ่นสิใส่ใส่ถุงท่องเที่ยวก็ได้ดอก
ใส่ถุง เดี๋ยว
ควรเอาไปล้างเอา
เอาย่างออกก่อน ท่านได้สวัสดีอยู่
เอาสวัสดีก่อนก็ได้อ้าย
อ่ะสวัสดีครับย่างจนเหงาพี่น้องแป้วงัว
<laughs>
อยู่รอบานคือเก่า
แม่นจ้ะเลาะบ้านไปก่อน เริ่มแรก ไปจอบไปซ้อมเมืองเฮ็ดบดกะบ่คือพี่น้อง
แม่นอู้นี่
บ่เห็น นี่ เปิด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  <laughs> ขอนอีหลี
โอ้ย มาเกือบบ่ทัน
เพิ่นบ่หลายเนาะ
แม่น
เศร้าๆเบิ่ง
ว่าแต่พอกบ
ผู้ใดสิพ้อกบในโลง
อู้ยนี่หลายอยู่เด้อนี่
บูนั่น
นี่นี่ นี่
หลายเติบอันนี้อยู่ลงไง
นี่อู้ยนี่ อืออือ
โอ้โอ้เด้งดีเนาะ <laughs> เข้าตาเลย พอได้ถอดอยู่เนาะ ตัวใหญ่ดีอยู่ มีอีกหมองหนึ่งหักเอาบ่ทันได้จ้ะ
แม่น
น้ำหลายอยู่ ไปติดบ้านพุ่นละ แม่นเพิ่นบกไปแน่แล้ววะ ถ้าพี่ดิ ตัวน้ำมาอีก มันมีหู ตั้งแต่ก็ลงหูเลย หัวหูมันเปียก
โอ้ หมด
หมดจ่อย <laughs> หลุมเดียวอีหลี ตะกี้น้ำขึ้นหอดปูนปูน
หมดอีหลี
วะอุ้ยได้ถอดหนึ่งบุญ
อืม
นั่น <laughs> พ่อปนพ่อถอด อู้หนึ่ง ผู้เฒ่ามักอู้มักอันนี้ ไปไปเลาะเบิงทางมันมีพุ่นละ แถวนี้ค่อยเปิดมาแล้วบ่ค่อยเห็นบ่เห็นเลย อืมเดี๋ยวขึ้นไปโน่น
มาลามงัวมาพอห้อยอยู่
แม่นจ้ะเพิ่นลามงัวเพิ่นเปิดเบิ่งเพิ่นว่าพ่อห้อยกบเดี๋ยวก็เลยสิลองพากันขึ้นไปเบิ่งจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะไปหลุนไปชมน้ำกันว่าสิได้บ่กบเฮา ตัวนี้ได้ปลาก่อน พอบืนขึ้นมา ยำเพิ่นหลาย เดี๋ยวจับไปไหนล่ะพี่น้อง อายเฮาไปลองบวกฝุ่นอยู่ ปึ๊บ นี่ พี่จ้ะว่าศีรษะบวกนี่แหละเห็นบ่ป้าบวนเต็มอยู่พี่น้อง มองนี่บวก บวกใหญ่
เอามาที่ละผมใส่ขอกระติน การสะ
มันหลายอยู่ข้างหน้ามันหลายปูดปูดมัน
นี่
มันหล่อนั่น
นี่
ส่วนอยู่ในเพื่องละ
นี่
ปลาเข็งหน่อยจ้ะพี่น้อง ไปทอด กันยำข้าวเดียวเท่าละมันสิบุก
ให้มันสื่อ สื่อเขาเดียวเท่านั้น อุ๊ยนั่นนั่น รถออกจ่อย
กระจับหยากแน่อยู่
ซาเอา
ไปไหนแต่สูบ เอาหัวอันเกินตะหยามาสูบบ่เลยเขามีหัวสูบอยู่แม่นบ่
หอย
ได้บอกหอย น้ำเพิ่นหลายสิมีกบบ่ว่าสนทั้งถึง จวดลงนี่ก็เออ เดี๋ยวเท่าละนั่นได้ลอยดองแดงเนี่ยนั่นหอยดีหอยหนอ
ให้เนาตัวมันลอย
น่ะ จับหยากเกี่ยง
ตำมืออยู่เลย
มันสูนแล้วหางมันหนามมันหลายเนาะ บ่คือเขาเปิดปลาคอ หน้านั่นปีกายเนาะ
อืม
ไปพี่น้องเดี๋ยวจะเท้าก็ได้กาที่ไปหากูมาซะบวกกันก่อน คือหนามมันหน่อยๆนะได้ละ
เจละแต้มเจละแต้ม
คุมเอา คุมเอา ไฟน้ำเผือง
รุดเร็วครับ
งมเอา งมปลาใต้ฟาง
กบไปจังบ่มี
บ่เห็นกบ
ไปตำ
เด้ห้อยเพิ่นใส่เงียบแม่นบ่นี่
เมียน
เขาเงียบเขาหมดบ่
นี่ แล้ว
โอ้ หลายแต้มหลายเถื่อกับหลายใด <laughs> ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง งมปลาค้อนบ่แม่นปลาขอนดอกงมปลาน้ำ ยำเขาเดียวเดี๋ยวมื้อหลังมันก็บก ล้มๆจังสิ ไปเปิดมาเปิดหากบปอปลาเข็ง มันขึ้นมาอยู่เทิงๆ
อยู่สูง อยู่สูงแล้ว
นั่นหอยบ่นะ
เอ๊ะ
เออ <laughs>
อิหยังอ่ะอุ้ย เปลือกหอยบ่
เปลือกหอย
อุ้ยเปลือกหอยแทงมือ
มีไหมตัวนั้นอิหยัง
เฮ้ย
บ่มีบ่แม่น <laughs> มื้อนั้นลูกสะมื้อนี้พ่อสะบัดนี้ <laughs> ปลาข่อนก็สิมีอยู่ค่ะพี่น้องแต่ต้องย่างเลาะหาเนาะแต่ว่าก็สิหลายคือปีกายก็บ่เนาะ เลาะหน้าก็เคยได้ก็บ่ได้ เพราะว่าฝนมาหลาค่ะ ฝนมาเร็วแล้วก็ไปเร็ว ปัดมาหนักตอนถ่าย
ปลาก็เลยเปลี่ยนนี้หมด
เออ ป้าไปน้ำหนามตอนถ่ายนี่แหละเนาะ มาน้ำขู่บ่ล่ะบ่แกงมึง บ่ได้เอาสวิงมาขัง ต้องไปเก็บอุปกรณ์มาจากบ้าน <laughs> หลายเติบอยู่เด้ จับ นี่คู่
จับก่อนแหละ
เดี๋ยวค่อยรวมหยอดเธอเดียวพี่น้อง <laughs> มันขึ้นส้นตัวค่ะแม่นอันนี้ คงสิบ่แม่นตัวเดียววะบอดกลับไปกลับมา <laughs>
รู้สึกว่าเหม็น
มันซึมลงบ่บ่ดอกเนาะ สะพอสำได้สำนึงก็จับ
อืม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 
โอ้ยตัวงาม
อุ้ย
ปูนมันอยู่ทางหุ่นลาย
อืม นั่นแหละ
อยู่ทางเผือง นี่เด้เฮ้ย
เฮ้ย
นี่อยู่ในเฟือง นี่ที่เจ้าเอาขึ้นมาไว้นี่
เฮ้ย
นี่ในเฟืองนี่แหละ นะเด้
โอ้นี่ โอ้ยจับ
พี่ไก่ของพอกป้าสลิดป้าดุกป้า
คอ
คอโอ้ยปลาเข็งกะลาย
ปลาหมอ โอ้ย นี่ นี่
แม่ใหญ่เนาะ ไปทางหลังบ่
ไปละ
เสียงบ่อนอยู่ทางหลัง ที่โลมบ่ โอ้ยบอนดีกว่า หลายตัว
เรากำลังใส่เงียบเลย
แง่รถปล่อยป่า
จับอยู่ พอได้เปื่อนที่ต้มอยู่
พอพอได้จับ พอได้เล่นขี้ต้มหย่อน
มันบ่ซั่น
ทุกคนบ่บอนเลย มันอยู่ทั้งเทิงบ่วะ
สองมาตัวหนึ่ง
ยามทายบ่ได้จับ ยามจับบ่ได้ทาย
สามเตี่ยมมาหนึ่ง
นี่บวกไหม ว่าได้รวมกันสามบวกแล้วพี่น้องคูณบวกหนึ่ง ในกระตา
ในกระตา
แล้วก็ได้นี่แล้วก็ในถุงอีก สามหม่อนมือนี่ คุณมันมันอยู่ทั้งเทิงคุณนะเด้เด้มันบวกแล้วนะ
มันน้ำบวชก็คือบ่
เออ น้ำมันสิหงบวก
อะไร มานี่
อ่าเห็นบ่
เฮ้ย
แน่
จับ
ใส่คือบ่เห็นละเจ้า
นี่
น้ำเลิกด้วยนี่
พี่อยู่บวกพี่
ได้แล้ว
เปลี่ยนฟัง เป็นบวกลายอยู่นะ
ลองนั้นบ่มีปลา มีปลาอยู่สองหลอง ปูดมันบืนขึ้นโขก โอ้ยน่ะเห็นบ่ เอาของนึงคือจับอยู่ หมดบ่ พี่สนอยู่พี่
เนี่ยขยับมา ใช่หรอ ใช่ อี โอ้
<laughs> บ่ได้ยักเทื่อ บ่ดี จับได้บ่
ไอ้
อยู่หั่นก็ เดี๋ยวก็หายใจจักหน่อย
นี่ อืม อืม
ได้ฮอดบกหอยไปก่อย
อืม
ไป
อืม
หมดแล้วล่ะ
เนี่ย
ล้าง สั่งมาใส่ สรุปผลประกอบการจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเอาใส่กัดก่อน ใส่ปลาคอตัวหนึ่งบ่ หลายเติบเลย
โอ้
โอ้ย นี่เด้
เดี๋ยว
<laughs> อย่าหลง
โอ้ก็
ตัวนี้ก็หลายเติบ
บอกกันน้อยพี่น้อง บ่น้อยเลย
<laughs> แต่บักหลายเลยนะเป็นโลผู้ได้เอาไปเอามา
อืม เออ
<laughs>
อืม
น่ะเห็นบ่
หากินเลาะบ้าน
โอ้
อย่างหมาน พี่
ย่อก่อน
พี่มามึง
เดี๋ยวก่อน
อืม
ย่อขึ้นให้คอยเบิ่งก่อนขอขอรูปนิ่งก่อนโอ้ <laughs> รูปนิ่งยังจังบ่เห็นหอดผ้า
ไปพี่
ล้างบ่ออก
นี่
ท่านต้องไปล้างน้ำใส่
นี่ พี
โอ้ได้หลายเติบจ้ะพี่น้องเดี๋ยวปลาลาวโลหนึ่งพุ่นละ
หลายตัวงาม แม่น
ไป
ไป
จ้ะสำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชม แจ้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์เด้อจ้ะ มื้อนี้สามบวก <laughs> เนี่ย
นี่นี่นี่ยังหมด
ลาไปก่อนค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ สวัสดีครับ
มื้ออื่นจะสิพาไปทางใดถ้าเบิ่งก่อน ไปรอเบิ่งเฮ็ดบดกับบ่ออกเนาะ
นี
ป่าบ้านเฮาแห้ง่โพดวุ่นพุ่นบ้วนอยู่ต่อหน้าเจ้าอีพุ่นว่าสิจบก็บ่ได้จบมั้งหือ พุ่นไหม ซื้อนั่นน่ะ
แก่ลุ่มๆอยู่
บ่เลยหลุม เออนั่นล่ะนั่นล่ะ นี่หันตัวหนึง น้ำมันหลายเนาะจะปล่อยน้ำลงผืน ไปพอละละเอาซ้ำนั่นละ